ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel นะครับผมวันนี้มาทำกะหล่ำปีหมูปิ้งนะครับหรือว่าหมูย่างนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือผัดกะหล่ำปีน้ำปลานี่เองนะครับผมนี่ครับทำง่ายทำอร่อยและก็น่าทานด้วยนะครับน้ำของผัดก็อร่อยมากๆเลยครับทานควบคู่กับกระเทียมเจียวเหลืองๆหอมๆนะครับผมนี่ครับอร่อยนะครับกรุบกรอบนะครับเรียกว่าอร่อยทุกคำเลยนะครับผมแล้วก็มีความหอมของหมูปิ้งด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสูตรทำง่ายอร่อยและก็ประหยัดด้วยนะครับผัดกะหล่ำปีหมูปิ้งหรือว่าหมูย่างนะครับมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับก็จะสับกระเทียมทิ้งไว้นะครับคลุกด้วยแป้งทอดกรอบแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงครับในถ้วยของกระเทียมนี้นะครับแล้วก็มีส่วนของพริกไทยบุบนะครับพริกไทยขาวและพริกไทยดำนะครับและในชามนี้ก็จะเป็นหมูปิ้งนะครับผมนี่ครับหมูปิ้งเอาออกจากไม้แล้วก็ แยกออกเป็นชิ้นๆไว้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเทียมสับต่างหากนะครับแล้วก็กะหล่ำปีนะครับก็เอาส่วนของแกนออกนะครับแล้วก็ฉีกเป็นใบใหญ่ๆนะครับแล้วก็ล้างแช่ทำความสะอาดทิ้งไว้นานๆนะครับแล้วก็เอามาผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ชามไว้นะครับส่วนในถ้วยนี้ก็จะมีน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะครับละลายใส่ถ้วยไว้นะครับเตรียมที่จะลงมือผัดนะครับน้ำปลาเราจะใส่ที่หลังนะครับน้ำปลาไม่ต้องผสมไปนะครับ นี่ครับบอกเคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับสูตรทำง่ายทำเร็วนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมูปิ้ง4ไม้นะครับหมูปิ้ง4ไม้นะครับฉีกเป็นชิ้นเป็นคำไว้นะครับเพื่อนๆนี่ส่วนในถ้วยนี่ก็จะเป็นพริกไทยขาวและพริกไทยดำนะครับบุบไว้นะครับนี่คือความละเอียดอ่อนในการทำนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาลงมือเจียวกระเทียมกันเลยนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับผมพอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับอย่าลืมนะครับคลุกด้วย แป้งทอดกรอบนิดนึงครับแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับผมขยำขยำแล้วก็เอาลงมาเจียวนะครับเพื่อนๆนะครับเจียวด้วยไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนถึงปานกลางนะครับระวังไหม้ด้วยนะครับคอยคนด้วยนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับพอเหลืองแล้วก็เอาใส่ตะแกรงไว้นะครับใส่ตะแกรงหรือกระชอนไว้นะครับแล้วก็ไปวางบน กระดาษอเนกประสงค์นะครับเพื่อที่ซับความมันออกจากกระเทียมนะครับ นี่ครับกระเทียมเขาจะกรอบนะครับแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานด้วยนะครับเพื่อนๆเปลือกไม่ต้องทิ้งนะครับเปลือกคือเคล็ดลับความหอมของกระเทียมนะครับ ก่อนที่จะลงมือผัดก็เอากระเทียมนะครับกระเทียมที่ระบุไว้นะครับแล้วก็มีพริกไทยที่บุบไว้แล้วก็ใส่ซอสลงไปนิดนึงครับแล้วก็ลงกระทะด้วยน้ำมันร้อนๆที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับ ค่อยๆผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับให้ผักยุบตัวนะครับ เครื่องปรุงเราก็ใส่ไปแล้วนะครับในถ้วยเมื่อสักครู่นี้นะครับในถ้วยที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟแรงนะครับ ความอร่อยของจานนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระเทียมเจียวกรุบๆกรอบๆนะครับและก็พริกไทยที่ระบุด้วยนะครับผมนี่คือความอร่อยของชามนี้นะครับและก็การปรุงรสชาติด้วยนะครับการปรุงรสชาติก็ รสชาติกำลังดีเลยนะครับไม่เค็มเกินไปด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับผักเริ่มยุบตัวลงแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนฉีก ใบกะหล่ำปีนะครับเอาส่วนของแกนทิ้งไปนะครับแกนไม่ต้องเอาใส่มานะครับแล้วก็ล้างแช่น้ำนานๆนะครับเพื่อนๆนะครับใส่น้ำลงไปหน่อยนะครับถ้าชอบน้ำนะครับถ้าชอบ เอาน้ำมาคลุกข้าวทานก็ใส่น้ำไปหน่อยนะครับถ้าไม่ชอบน้ำไม่ต้องใส่นะครับช่วงเวลาที่ผัดนี้นะครับ เศษที่ดำๆนี้ก็คือ พริกไทยนะครับที่ระบุนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็โรยน้ำปลาไปรอบๆกระทะนะครับก่อนที่จะตักขึ้นนะครับเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้นะครับเพื่อนๆและก็โรยพริกไทยไปหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยใส่หมูปิ้งหรือหมูย่างลงไปเลยนะครับที่เรา แยกไว้เป็นชิ้นๆแล้วนะครับผมก็เมนูนี้ก็จะมีความหอมของหมูปิ้งหรือหมูย่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเมนูนี้นะครับผมรสชาติของหมูปิ้งหมูย่างที่เขาหมักมานะครับนะครับผสมผสานกับการที่เราผัดนะครับผมก็จะมีความอร่อยออกมาเลยนะครับเพื่อนๆครับเรียกว่าเสร็จแล้วนะครับสำหรับจานนี้นะครับตักใส่จานแล้วนะครับเพื่อนๆดูครับน่าทานไหมครับเศษที่เป็นเศษดำๆนี้ก็คือพริกไทยที่ระบุนะครับไม่ใช่ไหม้นะครับผมเป็นพริกไทยบุบนะครับนะครับทานอร่อยมีประโยชน์ด้วยนะครับสำหรับพริกไทยนะครับผมแล้วก็ใส่พริกแดงลงไปนะครับเวลาผัดนะครับอย่าลืมนะครับเพิ่มความเผ็ดนิดๆนะครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับน้ำของผัดมีความอร่อยมากๆนะครับเข้มข้นนะครับแล้วก็มีกลิ่นของหมูปิ้งนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นของกระเทียมมีกลิ่นของพริกไทยนะครับผมอร่อยเด็ดเลยนะครับและทานควบคู่กับกระเทียมเจียวนะครับที่เหลืองๆกรอบๆกรุบๆนะครับผมไม่ได้โรยไปในจานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะครับทานควบคู่กันเวลาเราคลุกกับข้าวทานนะครับอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับเมนูประหยัดเมนูที่เสิร์ฟให้เพื่อนๆในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจ @ต้อม channel 53ด้วยครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับวันไหนมีเมนูอะไรเด็ดๆเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ